เคยเป็นไหม หัวหมุน วุ่นวายสารพัดทำอะไรก็ไม่เสร็จสักอย่าง สมาธิกระเจิดกระเจิง วันนี้มีเทคนิคเด็ด ๆ มาแชร์ ทำตามง่ายสบายสบาย เทคนิคแรก ห้า นาทีก่อนลุย ก่อนเริ่มงานอะไรก็ตาม จับเวลา ห้า นาที นั่งเฉยๆ หายใจเข้าออกลึกๆ focus แค่ลมหายใจที่ผ่านเข้าออก ลองดูแล้วจะรู้สึกใจเย็นขึ้นเยอะ เทคนิคที่ สอง บล็อกสิ่งรบกวน ปิดแจ้งเตือนมือถือ ปิดแท็บที่ไม่จำเป็น บอกคนรอบข้างว่าช่วงนี้ขอใช้สมาธิหน่อยนะ โลกส่วนตัวสำคัญมาก เทคนิคที่ สาม พักเบรกสั้นๆ ทำงานต่อเนื่องนานๆ ไม่ดีต่อสมาธิ ทุกๆ ยี่สิบห้า นาที ลุกขึ้นยืดเส้นยืดสาย เดินเล่น มองอะไรเขียวๆ พักสายตาสักหน่อย แล้วค่อยกลับมาลุยต่อ เพื่อนทำไมช่วงนี้ดูขยันจัง มีเคล็ดลับอะไรบอกหน่อยสิ เราก็แค่ focus ทีละอย่าง บล็อกสิ่งรบกวน แล้วก็พักเบรกบ้าง แค่นั้นเอง สรุปง่ายๆ หายใจลึกๆ บล็อกสิ่งรบกวน พักเบรกสั้นๆ แค่นี้สมาธิก็กลับมาแล้ว ลองเอาไปใช้ดูนะ รับรองชีวิตดีขึ้นเยอะ